ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคกับช่องคนเล่นเลขเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อนี้แอดกะได้เดินทางมาที่วัดปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มาตามต่อตัวเลขตามแนวทางนะคะ ฝากตอนพี่น้อง FC นะคะ กะ มาลองเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้ ปู่เพิ่นจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือเปล่าหรือว่าจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าจะมีพิเศษตัวใดให้แน่เนาะค่ะเนาะค่ะลองเข้าไปรับชมรับฟังกันนะคะว่า ปู่เพิ่นจะให้แนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ตัวใดนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้บ่พลาดข่าวสารข้อมูลทางช่องเนาะค่ะเนาะก็ฝากติดตามคน ช่องคน เล่นเลขนำเด้อค่ะเด้อเป็นช่องน้องใหม่นะคะที่ ช่องของพิมพาโชคได้เฮ็ดขึ้นมาอีกช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ฝากติดตามนำเด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังแนวทางจากปู่45หรือปู่ต้นเศรษฐีพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาเอาเลขบนค่ะ เพราะว่าเลขล่างได้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะมาตามเลขบน
เอาตามเลขบนกันในสูตรนี้ต่อเนาะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันในสูตรบน
ค่ะ
สูตรเลขบนงวดนี้เนาะเนาะแขนแขน
แข็งๆคือหกหวก
เขียนตำไหนค่ะปู
แขนแขนเลยเนาะเนาะ รวมสูตรเลยล่ะ รวมสูตรแต่ยังไม่ตัดเท่านั้นเอง ยังบ่ตัด ก็ต้องล่อซ่องเลขบนมาอีกเพราะว่า ซ่องหาหมื่นเลขบนเดี๋ยวเพิ่นก็สิส่งมาให้อีกมือสองมือนี่แหละแต่ว่าอาจารย์ก็จัดไว้แล้วเอาแคปเอาเด้อนี่ เลขบน ถ้าขาดในจำนวนวันพุธนี้ ให้ หลีกเลี่ยง เลขบนขาดจำนวนในชุดวันพุธเนาะ
ค่ะ
ส่วนนี้เป็นเลขดับ กองสลากไม่มีเลขดับแต่อาจารย์มีแนวทางเลขเอาไว้เพื่อลดต้นทุน สำหรับผู้ที่พร้อมโดยปัจจัยเด้อ บ่แม่นว่าไปยืมเงินยืมทองเขาเจ้าให้มันลำบาก
ค่ะ
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อ อยากรวยต้องให้ทานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งดีอันนี้เสนอเป็นเลขกำลังวันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ายกออกมาแบบเด่นๆนี่เลขดับ ตรงตัวเลขดับขีดสีส้มสีชมพูนี่คือเลขเด่นเอาแคปเอาเด้อ เด่นสุด59บน เอามาเบิ่งเลขบนกันบัดนี้ งวดที่แล้วเนาะ อยู่ในนี่ก็มี05เนาะนี่เห็นปะ
ค่ะ
05มีอยู่ งวดที่แล้ว05งวดนี้ก็ยัง เด่นที่เลข5นะ
อันนี้เป็นข้องวันนี้บ่ปู่
ของวันนี้อันนี้เป็นเลขวิ่ง เงินล้านหนึ่งตัวคือ2เลข 2นี่เข้ากับ
อืม
กำลังวัน
ค่ะ
สังเกตว่าอาจารย์สิบ่ทิ้งกำลังวันเนาะเลขกำลังวันมีอยู่แล้วนี่
ค่ะ
กำลังวันคือ12ข้างขึ้น14ค่ำนี่กำลังวัน12ยก2มา คือเด่นที่เลข 2เลข2นี่ก็อยู่ในนี่มีเรียบร้อยเนี่ยเห็นปะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่ในชุดโต๊ดเลข 2วิ่ง2รูด2สายออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
บน วันที่16เดือน3เนาะควรใช้วิจารณญาณเด้อ
ค่ะ
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเป็นเลขคำนวณเลขดีเลขเด่นเลขเฮงเลขที่ชอบ ชอบก็นำไปเป็นแนวทางใดบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อเสริมปัญญา
ค่ะ
สูตรทุกสูตรถ้าจะทำแล้วมันก็รวม 3-4 สูตรยาวเพราะฉะนั้นมาสรุปกันเลย ข้างบนอาจารย์ให้625เป็นตัวเด่น มีเด้625มีครบ625อยู่ในชุดตดมีครบ625อันนี้อาจารย์คัดเลข
ค่ะ
มาตัวตรงๆแล้วนะสำหรับผู้ทุนน้อยเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้ทุนน้อย เนี่ยคือตัวตรง925นี่มีเรียบร้อยนี่925มีเรียบร้อยอยู่ในนี้
ค่ะ
ส่วนชุดที่3ลองชุดที่3คือ426ก็มีคือกันอยู่ในนี้426มีเรียบร้อยอยู่ในชุดนี้ เน้นสุดคือ25ถ้าจะบอกว่าไม่ต้องกลับนี่ ชุดตรงๆให้เลย
ครับผม
ค่ะ
ลอง คือ26แต่ลองสุดๆคือ9559
ค่ะ
นี่9559นี่คือลองสุด เนี่ยสี่คู่นี่ได้สี่คู่นี่ยังบ่ตัด เพราะว่าตัดตัวใดออกตัวนั้นก็เลยบ่ทันได้ตัด
อืม
บนอย่างเดียวสี่คู่นี่มี25 26 95 96 96นี่ซื้อบนในรุ่นล่างเนาะ เมื่อกี้นี่เห็นบ่
ค่ะ
96ซื้อบนรุ่นล่างในสูตรเลข2ตัวเนาะ สูตรเลข2ตัวล่าง69 96นี่ซื้อบนรุ่นล่าง บ่ท่านได้ตัดได้บนก็รอร่วมสูตรซะก่อน
ค่ะ
รอร่วมสูตรเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นเลขบน อันนี้บนอย่างเดียว625 925
อันนี้เป็นคนละสูตรบ่คะอาจารย์
สูตรเดียวกันก็ตัดออกไปนี่เด้ก็เลขอันนี้25กันนี่เด้26กันนี่เด้ 95กันนี่เด้96กันนี่เด้ก็6มันก็25 96 4อยู่ในนี่แต่ 4 บ่มี
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
4ไปร้อยได้อย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่า4นี่สิถึกเสือกินแล้ว
ก็
ค่ะ
ทึกเสีย
<laughs> บ่กล้าโผล่มาไทยก็ 10
มากาโพมาอาจารย์
ถือโผล่มาถึกเสือคาบ
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นเลข4นี่ ไปเป็นหลักร้อย ก็เลยได้เป็นมาได้4คู่ แต่เน้นๆกัน1 2 3คู่เน้นสุดที่อาจารย์ลงสีแดงวงกลมให้เด้อ นี่เป็นแนวทางเลขบน
เน้นเน้นสุดสองหาเนาะค่ะเนาะ
2 หาเน้นสุดแบบไม่ต้องกลับ
อืมค่ะ
หรือไผมักสิตัด
25ไม่ต้องกลับ
ก็ได้วินอยู่ในนี่ก็ได้ 25
ครับผม
ค่ะ
26 29วินอยู่ในนี่25 26 29 56 59 69จังสีหน้า
ค่ะ
แล้วแต่ไผสิวินเอา แต่ว่า2992นี่ออกไปแล้วแต่ว่าเก่ามาเป็นหลักร้อยถ้ามาเป็นหลัก10หลักหน่วยก็เข้ากับหาทันทีเป็น 95เนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่เป็นแนวทาง เขาเรียกว่าเลขวิ่งเงินล้านนี่2นี่เลขวิ่งเงินล้าน
อ๋อ
ส่วน2ตัวนี้รวมสูตรมาจากเลขพิชิตเงินล้านบนเนาะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
พิชิตเงินล้านบนสูตรบน เลขพิชิตเงินล้านสูตรบนอ่ะกะ แคปเอา นี่ก็มีเรียบร้อยอยู่ในนี่9นี่เห็นบ่อยู่แถวบน
ครับผม
925 625นี่ เด่นสุดๆคือ625เพราะอย่างวันพุธกำลัง12หลัก10 คือ2หลัก10คือ2
ค่ะ
8ลงไปล่างแล้วนี่8ลงไปล่าง4นี่ถึกเสือกินแล้ว4นี่ ถึกเสือกินแล้วก็เลยเหลือ2 2ก็ยกมาเป็นหลัก10 8ก็ลงไปเป็นข้างล่าง
ครับ
คู่กับ6 8เนาะ
ค่ะ
เอากาเลขข้างบนก็มีแนวทาง จังที่เห็นนี่แหละ
ค่ะ
ครับนี่สุดบน
นี่สูตรบนเนาะสูตรบน สำหรับคนทุนน้อย เนี่ยตัวตรงๆนะตัวตรงๆชุ
625 กับ 25
ด2ตัว มี4คู่ยังไม่ตัด
ครับจังบ่ตัดบ่จัน
แต่ถ้าตัดก็คงจะเหลือ3คู่
ครับผมบ่เหลือ3คู่
เหลือ3คู่แล้วถ้าตัดจริงๆก็จะเหลือตัวนี้ตัวที่วงกลม้เนาะ
ครับผมโอ ครับผม
ก็ตามลำดับนะ
ครับตามลำดับ
ค่ะ
ลำดับสูตรเอา ก็นำไปเป็นแนวทางกันได้ไผมักไผชอบ เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเด้อ
ครับผม
ค่ะ
มันธรรมดามีเขามีรุดงวดเมื่อกี้นี่ก็ มีคนใดแน่บ่ได้แน่ก็ธรรมชาติ
ค่ะ
อย่าไปเสียใจมัน <laughs>
ธรรมศาสตร์ของการเสี่ยงโชคเนาะปูเนาะ
นักลงทุนต้องชื่นชอบ
ต้องชื่นชอบในการลงทุน
แมน
เพราะว่าความการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะปูเนาะ
เอ้าการลงทุนมีความเสี่ยงความสำเร็จอยู่ที่ประสบการณ์
อืมค่ะ
ครับผม
คนไม่เคยพลาดไม่มีคนที่เคยพลาดเท่านั้นจะประสบความสำเร็จแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นจังซั่นดีๆเอ้าเฮงๆรวยๆเด้อ
ครับผม
สาธุค่ะ
ค่ะพี่น้องคะก็แคปหน้าจอกันไว้เด้อค่ะเด้อนี่ก็เป็นสูตรบนของปู่45เนาะค่ะหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ ปู่เพิ่นเน้นมาให้แล้วค่ะพี่น้อง ก็คือ625กับ25เนาะค่ะเนาะกลับนำเด้อค่ะเด้อไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ ค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาค่ะ เป็นสูตรของปู่45เนาะค่ะสูตรพิชิตเงินล้านค่ะพี่น้อง ค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะเด้อเพราะว่าทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ค่ะ สำหรับ FC ท่านไหนที่เขามารับชมรับฟังนะคะก็มักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเนาะจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารนะคะกับทางช่องเนาะค่ะคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะกับขอฝากช่องใหม่ของคนเล่นเลขในเด้อค่ะเด้อคนเล่นเลขนะคะ ช่องคนเล่นเลขนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ก็คอยติดตามค่ะว่าแอดจะพาพี่น้องเข้าไปทางใดต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ